นี่ครับไอ้หิวนะครับเนาะอุบัติเหตุไอ้หิวนะครับเนาะโอ้ยหางขาดครับหางขาดก็ ลุงทิศก็
สิมาหกสิไปหาหางคุณแล้วบัดนี้
อ่าลุงทิศก็ สิได้เอาไปหาหมอนะครับ ไปไปหาหมอ นี่ครับ มันตกตกรถบ่ โอ้ยหางขาดลูก นี่ครับไอ้หิวเนี่ย ว่าแต่ลุงทิศทายยางรอบบ้านนี่เพิ่นก็ให้ยางครับยางนำครับไอ้เตนะครับเนาะไป นี่ครับ เลือดเต็มเลยครับ ออกมาแถวเรื่องก็บ่มีครับ บ่มีเพิ่นผ่าตัดบ่ได้วันเถาะก็ เลยได้ว่องมาอำนาจนี่ก็ จักสิจังไดก็ยังบ่ทันรู้อยู่นะครับ กำลังนุชสี่เข้าไปติดต่อกับหมออยู่วันเถาะนี่ครับ หางขาดครับหางขาดตรงกลางเลยวันเถาะ หางเป็นขัวหลายๆเนาะครับเนาะนี่นะครับ หางหิวเกิดอุบัติเหตุหางไป เข้ากับสี่รถนะครับเข้ากับสี่รถนะครับ นี่ครับ ยายาลูกยา นี่ครับ ขาดเลยครับขาดเครื่องเลยหาง ขาดอยู่เครื่องพอดีนะครับขาดอยู่เครื่องพอดี นะครับ ลุงทิดก็ได้ มากับนุชสี่นะครับมากับนุชสี่นะครับเนาะ นะครับเต็มเลย นี่ครับมันจะเป็น กระดูกเลยครับเนี่ยโต กระเดออกมากระดูกนะครับเนาะนะ นะครับไอหิวเกิดอุบัติเหตุนะครับยายาลูกยา ยินเสียงหมาเห่านะครับยินเสียงหมาเห่าก็เลย อยากหงุดแหน่จังหน่อยนะครับ นี่ครับ ไอหิวเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันก็บ่ว่าแต่คนหรือหมานะครับเนาะ บางที <laughs> อุบัติเหตุก็ยังบ่ทันหายดีปานใดอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับป่านนี้เป็นไอหิวอุบัติเหตุจาก ขาด หางไป ขาดกับสี่รถนะครับรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับขาดเครื่องเลยมันต่อหางขาดเครื่องเลย ขาดเครื่องรุดถิ่มเลยมันต่อขาดอยู่ประมาณเครื่องเครื่องหางนะครับธรรมดาหางเพิ่นสิแก่กับดินนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย บ่น่าจะขาดนะครับบ่น่าจะเก็บเนาะ ขาดจะเก็บมันก็บ่ได้ยากนะกูเที่ยวมันบ่เคยขึ้นนะครับมันบ่เคยขึ้นรถไฟฟ้าไปจักเทื่อ มื้อนี้จังได๋ยังขึ้นนะครับนี่ครับ โอ้ ยาจ้าลูกจ้ะ นี่ครับนุชเดียวนี่ก็นุชสี่ครับนุชสี่ก็กำลัง เขาไปติดต่อทางหมออยู่นะครับเนาะ นี่ครับ หมอคลินิกเพิ่นก็ได้ปิดประมาณสองทุ่มนะครับ ปิดประมาณสองทุ่ม นี่ อยู่แถวเรื่องก็ บ่มีนะครับมีแต่ว่าคันเป็นรักษาไข้รักษาป่วยเป็นอันนี้ได้อยู่แต่ว่าตัวนี้มันสิได้ผ่าตัดนะครับไปตัดแบบว่า ผ่าตัดหางนะครับเนาะตัดหางจั่งได้ตัดออกแล้วจั่งสิได้เย็บนะครับเพราะว่ามันได้ใช้ยา ใช้ยาสลบนะครับได้ใช้ยาสลบ นี่ครับ คันร้านน้อยเพิ่นก็บ่มีอุปกรณ์บ่พอนะครับบ่พอ นี่ครับ ก็อยากยากแหน่จักหน่อย <laughs> เออเพิ่นอยากขุดแหน่นะครับ อยากขุดแหน่เนาะครับเนาะโอ้ อย่าอย่าลูกให้หิว เนี่ย ยามลุงทิศถ่าย อัปเดตบ้านพักแสงทองครับ เพิ่นสิแล่นออกหน้าดอกคันถ่ายอยู่แถวนั้นเพิ่นเพิ่นล่ะครับเพิ่นกับไอ้เต้นะครับเนาะอ้ายเพิ่น เนี่ยแล่นสวนหน้าสวนหลังหยอกกันเนาะ หยอกกันนะครับ ไอ้หิวนะครับเนาะ อืม จังว่าโอ้ยขาดสิเก็บ ขาดสิเก็บหางขาดแต่ว่าก็ ไคอยู่มันบ่แม่นขาเนาะครับเนาะคันขานี่ อยากลำบากกว่าหางแหน่จักหน่อยนะครับ นี่มันเป็น เป็นหาง เพราะว่าเพิ่นเย็บต่อแต่ว่ามันก็สิบ่งามหางบ่งามคือเก่านะครับ หางก็สิบ่งามคือเก่าเพราะว่ามันก็สิสั้นลงมานะครับเป็นหมาหางขาดครึ่งนะครับ นี่เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุไอ้หิวนะครับ นี่ลุงทิศก็ได้เอามากับ นุชซี่นะครับได้เอามากับนุชซี่ เพราะว่าน้ำเรื่องไปสองหม่องหม่องหนึ่งเปิดอยู่แต่เขาเฮ็ดบ่ได้หม่องสองก็ไปแต่ว่าเขา ปิดนะครับเขาปิดอาจจะปิดสงกรานต์ก็ว่าได้นะครับ อาจจะปิดสงกรานต์นี่ครับเนาะนี่นุชซี่กำลังสิ อันนี้ครับกำลังติดต่อกับคุณหมออยู่ในนะครับนะครับ กำลังติดต่อกับคุณหมออยู่ข้างใน นี่ครับไอ้นิ้วขาดสิเก็บนะครับขาดสิเก็บ เห็นกระดูกเลยครับกระดูก แต่กระดูกมันก็ขาดไปบ่เบิดนะครับเนาะมันก็สิ โอ้ เลือดนี่ออกอู้ยออกหลายแฮงครับเลือดออกหลายอีหลี นะครับ ออกเต็มเลยวันเนาะ เลือดเพราะว่าแนวหางขาดเครื่องคือว่าล่ะ เนี่ยครับ อืม โอ้ไอ้หิวครับเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุ นะครับฮะ มาลูก มามา หิวหิวเข้าไปลูกละ มาลูกมามา โอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด
อุ้ยมัน ย่าน
หลุดหลุด
สู้ใจคนมันมันจ่าได้แบบ
อะ หิวหิว
เอาเร็ว
นี่แหละครับ ไอ้หิว ตอนเถียวลงรถครับตอนเถียวลงรถหลุดเสียกหลุดยังวะ <laughs> ผมว่ามันสิงานเขาแล้ววะถ้าอยู่จับได้จบเกียร์วะท่านในขามทางไปก็คือว่าจบเลยนะครับนี่มันมัน สิขามทางแล้วรอบหนึ่งแต่มันก็ มีรถมามันก็แล่นกลับมาก็แล่นมาหา ลุงทิศลุงทิศก็จังได้ จับเอาไว้นะครับจังได้จับเอาไว้เพราะว่าตอนโอ้ยงานเขาเลยครับ เพราะว่าเสียกปอกข้อ มันหลวมนะครับเสียกปอกข้อมันหลวม จังว่ามันอันนี้เนาะครับเนาะยังว่า แบบว่าเพิ่นก็คุณหมอเพิ่นว่า มื้ออื่นจังสิได้ผ่าตัดวันเนาะมื้ออื่น เพราะว่าเพิ่นก็สิได้อดข้าวอดน้ำคือกันกับคนครับ อดข้าวอดน้ำทุกวันมื้ออื่นมันก็ จังสิได้ผ่าเนาะครับเนาะ คุณหมอว่ามื้ออื่นจังสิได้ผ่า เพราะว่าไอ้หิวก็บ่ฮู้ว่าสิได้นอนอยู่ นี่ครับโรงพยาบาลคลินิกนี่จักมื้อเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้นอนโรงพยาบาลอยู่คลินิกนี่จักมื้อนะครับ จังว่า <laughs> จังว่า สิดึงเข้าไปแล้วเสียกปอกคอหลุดจังว่า แล่น จังว่าโอ้ยงานเข้าแล้วลุงทิดแนวนี่ว่า ไข้อยู่มันก็ จับได้ จับได้เนาะครับเนาะเกียบจังว่าเกียบ จับบ่ได้เกียบ <laughs> แบบว่า รถแล่นมาลุงทิดก็ได้โบกรถเข้าไว้น้ำสิแล่นข้ามเนาะครับเขาก็เบรกรถพอดีมันก็แล่นเข้ามาหาลุงทิดนะครับ นี่ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเด้อเนี่ย คลิปหน้าจังพ้อครับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ